สวัสดีจ้า แม่สินจ้า แม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤศจิกายน ปี สองห้าหกสาม ราคาทองคำสปอตในช่วงกลางวันฟื้นตัวเล็กน้อย โดยได้รับปัจจัยหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ จากความหวังของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ อย่างไรก็ตามนะคะ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจะมีวงเงินไม่สูงมาก และจะให้ความช่วยเหลืออย่างเฉพาะเจาะจงต่อธุรกิจนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ได้แก่ธุรกิจเดินทางนะคะ ร้านอาหารและภาคบริการ ในขณะที่วันนี้ผลการทดลองวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า เบื้องต้นนะคะจากแอสตราเซเนกานะคะที่พัฒนาร่วมกันกับมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดนะคะมีประสิทธิภาพ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า แนวโน้มราคาทองคำคาดเคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ ขณะที่มีแนวต้านนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ โดยทองคำมีแนวรับสำคัญนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ ขณะที่แนวต้านนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ สำหรับโกออนไลน์นะคะคาดจะมีแนวรับที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม ดอลลาร์ และแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ดอลลาร์ แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนี้นะคะ จากฮั่วเซ่งเฮงมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤศจิกายน ปี สองห้าหกสาม อ้างอิงราคาของวันที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤศจิกายน ปี สองห้าหกสาม นะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาเพียงครั้งเดียวนะคะ ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สองหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ยี่สิบแปด สตางค์ ขายออก สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤศจิกายน ปี สองห้าหกสาม ซึ่งตลอดทั้งวันนะคะ มีการประกาศราคาออกมาเพียงครั้งเดียวนะคะ และก็เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาด และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันนี้ด้วยนะคะ แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ ราคาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวัน ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ